เดี๋ยววันนี้AngPao PingAn Family จะไปเที่ยวหนองคายนะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อเสบียงกันก่อนนะครับ
คนนะครับ
วันนี้เราพามาไหว้สักการะ
มี
หลวงพ่อพระใสที่วัดโพธิ์ชัยจังหวัดหนองคายนะครับตามมาเลยนะครับ
พระ บูชา ขององค์หลวงพ่อพระใส
ก่อนเข้าวัดโพธิ์ชัยเนี่ย เราต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คิดว่าคนน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงทะเบียนก่อนเข้าด้วยนะครับ
3 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ9 นิ้ว แล้วก็15 นิ้วที่ยังเหลือในปัจจุบันนี้ ที่เจ้านายให้กับคนที่เราเคารพนับถือครับหย่อนลงในตู้เลยนะครับเขียนที่เขียนโฉนดเรียบร้อยแล้วหย่อนลงในตู้นะครับตู้ใสๆตู้ที่ดิน
ก่อนขึ้นพระอุโบสถไปไหว้หลวงพ่อพระใสข้างล่างเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อพระใสจำลองนะครับ ให้คนเข้ามากราบไหว้กันก่อนนะครับ
มาจากหินสามก้อน
เดี๋ยวเราขึ้นพระอุโบสถไปไหว้หลวงพ่อพระใสกันนะครับ
ก้อนที่ ทอดถวาย พระราชทานทอดถวายที่วัด
มาหนองคายทุกครั้งเนี่ยบ้านเราAngPao PingAn Family ก็ต้องมาไหว้สักการะหลวงพ่อพระใสทุกครั้งนะครับ เป็นการขอพร ให้กับครอบครัวเรามีสิริมงคลนะครับ นี่เป็นคำกล่าวอธิษฐานหลวงพ่อพระใสนะครับ ก่อนท่องคำกล่าวนี้เราต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นี่คือต้นระฆังทองระฆังเงินนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปบูชาระฆังเงินกับระฆังทองก่อนแล้วเราจะมาเขียนชื่อนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เขียนชื่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาผูกติดกับต้นนี้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับ ดูดิครับ เยอะมากเลย นี่คือต้นโพทองนะครับเรามีความเชื่อว่าถ้าเรานำเงินเนี่ยแบบนี้นะครับ นำเงินเนี่ยมาผูกติดอย่างเงี้ยจะเป็นการต่อเงินต่อทองทำให้เรามีเงินเข้ามาใช้ไม่ขาดสายนะครับ เห็นไหมครับมีคนมานำเงินมาผูกเยอะแยะไปหมดเลยครับ ต้นไม้นี้เงินเยอะจริงๆแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับจะมีประชาชนเนี่ยมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระใสกันเยอะมากเลยนะครับมีคนเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ คนที่มาที่หนองคายเนี่ยก็ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อพระใสนะครับถ้าอย่างนั้นเหมือนกับมาไม่ถึงหนองคายนะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระใสแล้วนะครับเราก็จะมาทำบุญกันนะครับนี่ด้านนี้จะเป็นการทำบุญระฆังเงินระฆังทองนะครับบูชาลูกละ20 บาท ด้านนี้จะเป็นบริจาคที่ดินนะครับตารางวาละ50 บาทนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะครับ มีตู้รับบริจาคเยอะแยะเลยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ เมื่อเขียนบริจาค คนละ1ตารางวาคนละ2ตารางวา หลายๆคนก็หลายๆตารางวารวมกันก็เป็น
ส่วนด้านนี้จะเป็นที่บูชาวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
ที่จะได้ การในด้านนี้หลวงพ่อพระใสสร้างมาแล้ว
ซึ่งมีวัตถุมงคลเยอะมากเลยนะครับให้เรามากราบไหว้บูชากันนะครับ
500 ปี
ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของพระอุโบสถนะครับ
มีความชำรุด
เพราะคนที่ไหว้พระอุโบสถเสร็จปุ๊บ
ทีนี้
พอลงมาแล้วเนี่ยก็จะมา บูชาวัตถุมงคลข้างล่างตรงนี้กันนะครับ
วัดโพธิ์ชัย จึง
นี่นะครับ
มีมติ ที่จะให้
ตรงนี้จะเป็นจุด กราบขอพรพระศุกร์พระเสริมพระไสยจำลองนะครับ
บูรณะ เพราะฉะนั้นจึงได้ประกอบบุญ แก่ญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันคนละเล็ก